สวัสดีครับผมผมแซมนะครับผมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ คลิปนี้ขออนุญาตออกสื่อกันนิดนึงนะครับผมนานๆมาเจอกันทีนะครับผมแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมจะพามาดูรถกลุ่มสีฟ้านะครับเป็นรถสีฟ้าเลยนะครับจดลงเล่มเป็นสีฟ้าขาวน้ำเงินนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ถูกใจรถสีฟ้าก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าอย่าแรงนะครับผมจะเป็นทั้งแบบคันนี้คือเป็นแบบแคปนะครับส่วนอีกคันหนึ่งด้านนี้จะเป็นสี่ประตู นะครับ สองคันนี้จะเป็นรถรถรถเดียวกันนะครับปี สองพันสิบเก้า ทั้งคู่เกียร์ธรรมดาทั้งคู่นะครับเลขไมล์หลักหมื่นทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวแซมพามาดู ที่เป็นตัวแคปก่อนนะครับผมปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์อยู่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับรถสวยนะครับ เริ่มจากฝาก่อนเลย ฝาจะเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับผมรวมถึงพวกซอกข้างในต่างๆนะครับผมเนี่ยซอกเนี่ยสีฟ้าทั้งหมด น็อตสวยนะครับ นี่ด้านในก็สวยอยู่ซอกด้านในนะดูนะครับซอกสวย เนี่ยรวมไปถึงเนี่ยห้องเครื่องมันจะเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงเนี่ยน็อต แก้มซ้ายเนี่ยสวยเลยสวยงามนะครับ คานฟ้าทั้งหมด หัวน็อตสวยหัวไม่ล้มนะครับ ตัว L ชัดเจนด้านนี้เนี่ยนะครับตัว L เนี่ยดู mark จากโรงงานอยู่ครับสีแต้มจากโรงงานอยู่เลย นะครับ คานสวย สติกเกอร์โตโยต้าชัดเจนนะครับเดิมๆนะครับ mark เนี่ย mark จากโรงงานอยู่ครบเห็นไหมครับสีแต้ม นะครับ ตัว R ชัดเจนนะครับผมสวยงามนะ ดูซอกแก้มฝั่งขวาอีกนิดนึง เนี่ยเดิมๆนะครับรวมไปถึง ฝากระโปรง นะครับฝาเดิมนะครับคันนี้สวยๆนะครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปแซมค่อยแจ้งราคานะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปแซมแจ้งราคาทั้งสองคันเลยมาต่อกันด้านข้างดีกว่าคันนี้เป็นล้อกระทะนะครับผมขอบสิบ ห้านิ้วนะครับผมคันนี้ขอบสิบห้านิ้วยางปีสองพันยี่สิบหนึ่งหรือปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะ หน้ายางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับหน้ายางสวยๆอยู่นะครับ กระจกมองข้างกับมือเปิดจะเป็นสีดำทั้งหมด ส่วนสติกเกอร์ก็น่าจะรู้จากหน่วยงานอะไรนะครับเดี๋ยวแซมจัดการเอาออกให้นะครับเป็นแบบ smart cab คันนี้ นะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเกียร์เดินหน้าหก speed นะครับสำหรับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้ ร้อย หกสิบหก กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับนี่คันนี้เลยนะครับ ถุงลมนิรภัยสองลูก ส่วนในเรื่องของวิทยุก็มาตรฐานเลยครับ ซี ดี มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแอร์ก็เป็นแบบระบบ ดิจิตอลเลยอ่ะอนาล็อกนะครับผมมาดูสำเนาเล่มนิดนึงที่แซมบอก นี่นะครับ ฟ้าขาวน้ำเงินนะครับฟ้าขาวน้ำเงินเลย รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า กระบะบรรทุกแบบมีหลังคานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อยซีซี เนี่ยเดี๋ยวคุณลูกค้าดูตะเข็บต่างๆเห็นไหมครับมันก็จะเป็นสี ฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครถูกใจสีฟ้าก็จัดได้เลยนะจัดได้เลย นะอ่ะนิดนึงมาดูซอกนี้หน่อยเนี่ย ซอกแก้มสวยเห็นไหมครับเนี่ยหัวน็อต เนี่ยเดิมๆสติกเกอร์ กันหนีบ ก็ยังอยู่นะครับเนี่ยสวยเลยนะ ดูตะเข็บนี่เพิ่มเติมตะเข็บตัว กระบะท้ายเห็นไหมครับเนี่ยมีเม็ดอยู่นี่เนี่ย นี่นะครับชัดเจน ถ้าเม็ดพวกนี้หายแสดงว่ารถ น่าจะมีการโดนมาแล้วล่ะนะครับ มา คันนี้เป็นแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งนะครับแต่ว่าแคลรี่บอยทรง cab ตัวเนี้ยจะภายในเขาจะได้ในส่วนของตู้มีเนียมด้วย นี่นะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ตู้มีเนียมนะครับ ไว้ขนคนขนของกันกระแทกได้ได้ดีเลยนะครับเนี่ยฟังเสียง อ่ะ อ่ะเสียงดีเสียงดีนะครับอ่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเบรกอยู่ด้านบนด้วยนะครับติดพร้อมใช้งาน นะ ลองดูคัสซีหน่อยดีกว่าคัสซีพวกเนี้ย ยังสวยอยู่นะครับลองดูคัสซีนิดนึง นะครับไม่มีไม่มีหนิมนะครับไม่มีหนิมอันนี้เป็นแค่ดินเป็นโคลนเฉยๆนะครับ สวยอยู่ นะ นี่ นะ ก็ต้องมีเก็บงงเก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีขัดสีเคลือบสีให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแซมขออนุญาตบอกราคาก่อนเลยก็ได้ครับตัวถ้าเป็นตัว Smart Cab ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ ห้าหมื่น นะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับปี สิบเก้า มาต่อที่สี่ประตูคันนี้ต่อนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ สองหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับเป็นสี่ประตูเกียร์ธรรมดาเช่นกันนะครับมาดูด้านหน้าก่อนเลยสวยเหมือนกันครับแซมคัดมาแต่รถสวยๆนะครับมาดู หัวน็อตก่อนเห็นไหมครับสวยเลยนี่เนี่ยซอกสวยนะครับ เนี่ยนะครับสวยงาม ห้องเครื่องเดี๋ยวทำความสะอาดให้ก็สวยนะดูแก้มคันนี้บ้างเนี่ยหัวน็อตไม่ล้มนะครับสวยงาม คานเดิมๆนะครับเนี่ย mark จากโรงงานก็ยังอยู่ นะครับตัว L ชัดเจนเนี่ยหัวน็อตสวย พวกสติกเกอร์โตโยต้าสวยงามนะ mark เมิร์กครบอยู่นะครับตัว R ชัดเจน นะครับ มาดูแก้มฝั่งขวาบ้างนะครับนี่ นี่เนี่ยสวยนะครับ หัวน็อตก็สวยนะครับ เนี่ยภายในก็เป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับเนี่ยฝากระโปรงเม็ดอาร์คอยู่ครบครบสติกเกอร์สวยงามนะครับ มา อึ๊บนี่เดี๋ยวแซมขัดสีให้ก็จะเงาเลยนะครับแซมเคยน่าจะเคยดูคลิปของแซมอ่ะที่แซมเคยเตรียมส่งมอบเนี่ยรับรองว่าเงาปิ๊งแบบเนี้ย เงาแน่นอนนะครับ มาตัวนี้จะได้เป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบนะครับคันนี้เป็นยางดันลอป ขอบสิบหกนิ้วนะครับ ปียาง ได้ยางใหม่ด้วยครับปียี่สิบสองสัปดาห์ที่ยี่สิบเก้า สวยๆกระจกมองข้างรวมไปถึงมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับสำหรับตัวสี่ประตู นะ มาดูสำเนาเล่มกันก่อนเลยนี่คันนี้ ปีสองพันสิบเก้าจดก็คือมีหลังคาลงเล่มให้เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายหนึ่งร้อยห้าสิบม้า สองพันสี่ร้อยซีซีเหมือนเดิมครับลำดับที่หนึ่งอาคเนนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนไม่ต้องกังวล นะรับรอง สบายใจหายห่วงสวยๆภายในเบาะยังสวยอยู่เลยแทบไม่มีคนนั่งเลย นะครับดูซอกด้านนี้เนี่ยซอกประตูนี่ก็สวยนะครับ เม็ดสวยอยู่เนี่ยเนี่ยลองดูสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับ มา ดูด้านท้าย นี่ พับบงพับเบาะได้นะครับสำหรับด้านท้าย นะ สวยงามอยู่เลย เดี๋ยวมาลองก้มดูคัสซีหน่อยนะครับคัสซีคันนี้ก็สวย ไม่หนิมนะครับดำสนิทเลยสวยงาม นะครับ รถทุกคันแซมดูให้หมดนะครับ รับรองว่าตรงปกไม่จกตานะครับรถเดิมบอกเดิมรถโดนบอกโดนแน่นอนนะครับคันนี้เป็นทรงแคลรี่บอยทรงเก๋งเช่นกันนะครับแต่ว่าภายในคันนี้จะไม่มีในส่วนของตัว โครมีเนียมด้านในนะครับ ก็คือเป็นแบบเรียบๆเป็นกระจกนะครับซ้ายขวา จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้เห็นชัดๆกันดูนะ ไม่มีแคลรี่บอยนะครับไม่มีแคลรี่บอย นะ นี่นะครับ สวยงาม ไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับคันนี้สำหรับสี่ประตูไมล์ สองหมื่นห้าพัน รถสวยครับรับรองครับเสียงดีรถเดิม นะ มาปิดประตูก่อน สำหรับสี่ประตูคันนี้นะครับปีสิบเก้าเลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน ราคา สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาททั้งสองคันนี้ซื้อเงินสดก็ ราคาไม่มีบวกแวตเพิ่มเติมนะครับฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับ ก็รถสองคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับใครสนใจก็ โทรหาแซมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ใครอยากได้อะไรอะไรเพิ่มเติมหรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมานะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ออกสื่อแล้วออกสื่อกันบ้างครับ ลูกค้าถามมาหลายคนเลยก็ขออนุญาตออกสื่อกันบ้างนานๆมาทีนะครับ จะได้ไม่เบื่อกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ